ผู้บังคับหมวดได้รับคำสั่งให้คุมกำลังสิบเก้านายเดินเท้าฝ่าป่าเข้าไป โดยไม่มีพาหนะ ไม่มีสนับสนุนอากาศ ก่อนออกเดินทางชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาหาแล้วกระซิบว่า ผู้กองครับ อย่าไปตรงผาชั้นล่างนะครับมันเป็นเขตผีเฝ้าแดนพวกมันไม่ต้อนรับใคร ณรงค์ไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาเขาหนักลงเล็กน้อย ไม่มีเวลาเชื่อโชคลางเมื่อคำสั่งคือนาย ฉากที่สองปะทะและการขาดการติดต่อ หลังผ่านไปได้เพียงสองวันกองกำลังพบร่องรอยกลุ่มติดอาวุธ และเกิดการปะทะเบื้องต้น เสียงปืนดังลั่นในหุบเขาสะท้อนกลับเหมือนเสียงกรีดร้องของป่า แต่ที่น่าประหลาดคือหลังจากสงบเสียงลงท้องฟ้า ก็มืดครึ้มทั้งที่ยังเป็นบ่าย ในขณะเดียวกันสัญญาณวิทยุหลักของหน่วย